ติ๊กอวตารไม่เนียน ชาวเน็ตบอกให้ไปเรียนมาใหม่นะคะ ชาวเน็ตค่ะจับโป๊ะนะคะ คุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ ใช้ตัวอวตารนะคะมาคุยกับตัวเองค่ะทำนองนะคะว่าวีจิค่ะอยู่กับคุณศรรามนะคะไม่มีความสุขค่ะ เพราะว่าปกตินั้นนะคะ คุณศรรามนั้นไม่ได้เลี้ยงด้วยตัวเองค่ะ เรียกว่านะคะก็ยังมีประเด็นค่ะออกมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคุณติ๊กบิ๊กบราเธอร์ค่ะ อดีตภรรยาของคุณหนุ่มศรรามนะคะ ล่าสุดค่ะเธอได้โพสต์คลิปนะคะลงใน IG และก็ TikTok ค่ะ นั่นก็คือคลิปนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศค่ะ อารมณ์ประมาณว่าเดินชิลๆนะคะ พร้อมกับแคปชั่นค่ะ รับงานทุกอย่างนะคะ ขอแค่เป็นงานสุจริตค่ะ แต่ก็ไม่วายนะคะ มีประเด็นขึ้นมาอีกค่ะ เรียกว่าเป็น top comment กันเลยทีเดียวนะคะ ดูได้จากตรงนี้ค่ะว่าดูเหมือนนะคะว่าจะเป็นตัวอวตารค่ะเข้ามาโพสต์นะคะว่า พยายามค่ะโพสต์ว่าวีจิมีความสุขนะคะที่อยู่กับศรรามค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เห็นนะคะก็คือน้องวีจิค่ะ รักคุณพ่อนะคะ แต่ว่าสื่อสารกับคุณพ่อไม่ค่อยเข้าใจค่ะ แสดงให้เห็นค่ะว่าที่ผ่านมานะคงจะไม่ค่อยได้เลี้ยงลูกนะคะ แถมเจ้าตัวนะคะก็คือตัวคุณติ๊กเองก็เข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ประมาณว่าพี่หนุ่มเนี่ยเป็นคนดีนะคะ พยายามเลี้ยงลูกแล้วนะ อยากจะให้ลูกนั้นมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แน่นอนค่ะมันก็เลยฟังดูแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่เข้ากันกับโพสต์ที่คุณติ๊กแกโพสต์ไปนะคะ แล้วก็ชาวเน็ตค่ะก็เลยไปจับโป๊ะนะคะว่าคนที่มาพยายามจะว่าคุณหนุ่มเนี่ย ว่าน้องวีจิอยู่กับคุณหนุ่มแล้วไม่มีความสุขเนี่ยเขาเป็นใครนะ ก็เลยไปส่องใน IG ค่ะ ปรากฏว่าคล้ายๆกับเป็น IG เปิดใหม่นะคะ เพราะว่าด้านในเนี่ยไม่มีรูปภาพอะไรโพสต์เลยนะคะ แถมมีการกดติดตามแค่คุณติ๊กกับเทพพิทักษ์ศรรามเท่านั้นเองนะคะ มีการติดตามแค่2อันนะคะ แน่นอนค่ะว่าชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้มันหลุดโป๊ะหรือเปล่าเนี่ย มันเป็นแอคหลุมของคุณแม่เอง แม่เด็กเองหรือเปล่า มาด่าเองแล้วก็แก้ไขเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนบางคนก็บอกว่าโอ้มันไม่เนียนเลยนะคะ ต้องไปเรียนมาใหม่ค่ะ แถวนี้เนี่ยโปรแกรมเมอร์เยอะนะคะ จะมาเป็นแอคหลุมหรือแอคอวตารเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะที่คนเขาจะเห็นนะคะ แล้วก็บางคนก็บอกว่าคิดว่าน่าจะสร้าง IG ขึ้นมานะ ตั้งคำถามนะคะ เพื่อที่จะตอบเองนะคะ ดูได้จากตรงนี้นะคะ ดูจากการพิมพ์นะ การใช้จุดเครื่องหมายไข่ปลาต่างๆนี่มันเหมือนกันในทุกๆโพสต์ของเธอนะคะ มองออกค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเธอทำไปเพื่ออะไรนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตนะความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะผ่านทาง IG ของเธอนะคะ เรียกว่าคล้ายๆกับมีตัวอวตารนะมาโพสต์ว่าคุณหนุ่มนะคะ แล้วตัวคุณติ๊กเองก็ไปโพสต์แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการโต้ตอบกันนะคะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะผ่านทาง IG ของเธอค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า